Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะได้เห็นในส่วนของตัวสภาพตลาดเนาะที่มันแบบไม่ได้เขียวไปซะหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าในช่วงของสิ้นเดือนนี้นะครับก็มีตัวที่เขียวแล้วก็สามารถที่จะอาจจะเป็นสัญญาณบอกเราได้ว่านะครับตลาดกำลังจะดีหลังจากนี้ก็เป็นได้นะเนื่องจากว่าเอาคอยที่เป็นตัวเก่าตัวแก่นะครับแล้วก็ตัวดีด้วยแล้วก็ถูกประเมินค่าที่ต่ำด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่ถือได้ว่าเป็นตัวดีตัวหนึ่งหรือว่าเป็นน้ำดีเหมือนกับแบบ Ethereum เหมือนอะไรพวกนี้ก็คือเจ้าในส่วนของตัว Arbitrum เนาะนะครับเจ้า Arbitrum นะครับเจ้าตัว พี วาย ที เอช นะครับเจ้าตัว โอ พี เนาะเจ้าตัว Matic นะครับเจ้าตัว Hyper เจ้าตัว เอ อี อาร์ โอ นะครับพวกนี้นะครับมันมีการติดติดบวกขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฮ้ยเป็นสัญญาณที่ว่าเฮ้ย altcoin season จะมาหรือเปล่าใกล้เข้ามาแล้วหรือเปล่าหรือว่าจะมีการขยับอะไรหลังจากนี้เนื่องจากว่าตัวพวกนี้นะครับเรามักจะได้เห็นนักวิเคราะห์เลยไม่พูดว่านะครับมันกำลังจะเบรกเนาะแล้วเป็นอะไรที่จะเป็นสัญญาณที่จะทำให้ตัวอื่นเนี่ยที่เป็นนะครับเอาคอยรุ่นดึกดำบรรพ์หรือว่าเอาคอยน้ำดีต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะสะสมมูลค่าแล้วก็ตำแหน่งของตัวเองเนี่ยตามก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่าตอนนี้ก็ได้มีการติดติดบวกขึ้นมาแล้วนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยทำให้นะครับในช่วงของตัวสิ้นเดือนนี้ไม่ได้เหงาไปซะทีเดียวนะถึงแม้ว่าจะมีแดงบ้างนะครับแต่ว่าเหรียญตัวเก่าตัวแก่พวกนี้ถือว่าเป็นสัญญาณหนึ่งที่ตอกย้ำกับเราว่าเอ๊ะกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนื่องจากว่าในเดือนนี้เองนะครับคือขึ้นเดือนมาใหม่แล้วเนาะเขาบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเรื่องจริงนะครับมีข่าวดีออกมาด้วยนะแต่ว่าเราไปดูที่แนวโน้มกันก่อนนะครับตอนนี้นะครับ Bitcoin ถือว่าไม่ได้แบบคิริ้วคิเรนะถึงแม้ว่าสัญญาณความเขียวจะยังไม่มานะครับมันจะมีติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่ง แต่ก็ถือว่านะครับเป็นการติดลบที่น้อยมากๆจะพลิกกลับมาเขียวเมื่อไหร่ก็ได้เพราะอย่างเช่นนะครับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Ethereum ETF เนาะตอนนี้ก็มีการติดบวกขึ้นมาที่ ศูนย์จุดนะครับเก้าสิบ อ่ะอันนี้จะเป็นไปได้ครับว่ากำลังครับที่จะเขียวหลังจากนี้เพราะว่าการที่มันบวกน้อยๆแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ตัวเอาคอยต่างๆเนี่ยแบบไม่ได้บวกเยอะประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะอ่ะก็ถือว่าเดี๋ยวอาจจะต้องรอนะครับหลังจากนี้เพื่อดูว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีของพวกเขาหรือเปล่านะครับอ่านะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับพี่ใหญ่ Michael Saylor เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ตัวติดตาม Bitcoin ไปเนาะและเขาเองเนี่ยครับก็ได้ซื้อเข้ามาแล้วนะครับจำนวน สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บี ที ซี รวมเป็นเงินมูลค่า ห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับทำให้การถือครองของพี่ใหญ่ตอนนี้นะครับอยู่ที่นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า บี ที ซี นะครับอันนี้ถือที่เขากำลังเก็บอยู่ณตอนนี้นะก็ถือว่าโอเคนะเลยทำให้ตลาดมันขึ้นมาอาจที่จะเขียวๆนิดหน่อยเนาะอาจที่จะมีข่าวดีอื่นเข้ามาปนด้วยแล้วก็รวมถึงข่าวนี้ด้วย แต่ว่านะครับก็เป็นที่น่าสังเกตเนาะเนื่องจากว่าเจ้าปลาวาฬที่มีความบังเอิญครับหรือว่าปลาวาฬที่นะครับเล่นหนักๆเนาะที่ใช้เลเวลเลตคูณสี่สิบนะครับตอนนี้เจ้าปลาวาฬตัวนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้าตัว บี ดี หก ข้างหลังเนาะอันนี้ครับเขาก็ได้ใช้เลเวลเลตนะครับหรือว่าเล่นนะครับในส่วนตัว future นะครับได้ทำการนะ short ไปนะครับที่ สี่สิบ เท่านะโดยการที่เขา short ไปที่หนึ่งล้านนะครับสี่แสนเก้าหมื่นนะครับล้านดอลลาร์เนาะก็ใช้เลเวลเลตคูณสี่สิบเหมือนกันเนาะโดยตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin ขึ้นมานะครับเขาอาจที่จะต้องสูญเสียแต่ว่าตอนนี้ราคามันยังทรงอยู่นะเนื่องจากว่านะครับนู่นเลยครับ liquidate ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันหกร้อย ประมาณนี้ อารอบนี้นะครับเขาจะทายถูกอีกหรือว่าจะทายผิดอีกหรือเปล่าเพราะว่าเขาทั้งถูกทั้งผิดเหมือนกันเนาะแต่ว่านะครับรอบนี้เลเวลเลตคูณสี่สิบนะครับถือว่ายังหนักเหมือนเดิมนะแต่ว่ายอดเงินน้อยไปหน่อยนะปกตินู่นต้องแปดสิบล้านร้อยล้านพันล้านอะไรแบบนี้นะครับหรือว่านะครับเงินหมดแล้วอาจจะยังไม่หมดเนาะเพราะว่าตอนนั้นเขาก็แบบเจ้าเหลือแบบเจ้าแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่กำไรแล้วก็ไม่ขาดทุนเนาะอันนี้อาจที่จะเริ่มต้นปั่นพอร์ตใหม่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็นำมาฝากกันเป็นแบบว่ามีมเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นการโต้เถียงกันระหว่างนะครับชาวทองคำแล้วก็ชาวคริปโตเนาะบอกว่านะครับตัว Bitcoin เนี่ยเป็นในส่วนของตัวการทำลายสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็เป็นในส่วนตัวการสิ้นเปลืองพลังงานครับก็เลยได้มีการนะตอบโต้กันเล็กน้อยถือว่าเป็นสีสันนะครับว่าการขุดทองนะครับแม้ถล่มทั้งเป็นดินทั้งภูเขาเนาะแต่ว่าการขุด Bitcoin นะครับใช้พลังงานที่เหลือจากพลังงานน้ำเนาะอย่างเช่นภูฏานอะไรเงี้ยหรือว่าพลังงานลมอย่างเงี้ยก็คือพลังงานเหลือๆที่อย่างเช่นนิวเคลียร์นะที่แบบเหลืออยู่แล้วนะครับผลิตบ้านเรือนเกินอย่างเงี้ยก็เอามาขุดได้อะไรแบบนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแกงเล็กน้อยๆนะครับบางคนบอกอะไรมันทำลายสิ่งแวดล้อมมากกว่ากันระหว่างระเบิดภูเขาเผากระท่อมกับนะครับใช้พลังงานน้ำอะไรแบบนี้นะอ่ะก็ถือว่าเป็นแก๊กนะครับหรือว่าเป็นมุกแบบที่เขาหยอกหยอกกันหรือว่าเป็นมีมที่เขาล้อกันนิดหน่อยนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้วาฬจะเริ่มมีอาการอะไรสะสมในส่วนของเจ้าตัวโซโลนาหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าปฏิกิริยาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะอาจจะเป็นไปได้ว่านะครับมีการคาดหวังว่าเดือนนี้นะครับจะมีข่าวดีอะไรออกมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าล่าสุดแบบด่วนเลยเนี่ยก็กลต.ได้มีการรับทราบนะครับการแก้ไขเพื่อการเปลี่ยนแปลงกองทุนของเจ้าตัว Grayscale Digital เนาะให้เป็นนะครับ อี ที เอฟ เนาะซึ่งมันก็ครอบคลุมนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้ไปถึง บี ที ซี Ethereum xrp slo แล้วก็ ada ด้วยนะเออหรือว่านะครับเดือนนี้มันจะมีอะไรขึ้นมาจริงๆนะครับหรือว่าจะมีข่าวดีอะไรไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในด้านของกฎหมายหรือว่าด้านของตัว อี ที เอฟ อะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีทั้งนั้นเพราะว่าอย่างเช่นเลยนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับเขาก็ออกมาบอกว่ากฎหมายเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลหรือว่าเจ้าตัว stablecoin เนี่ยนะครับอาจจะมีการเสร็จสิ้นแล้วเสร็จเนี่ยภายในช่วงกลางเดือนกรกฎานี้นะเอออันนี้ก็ถือว่าเฮ้ยหรือว่าคนเขากำลังรอเรื่องนี้อยู่แล้วก็ที่เขาบอกว่าข่าวดีกำลังจะมานะครับอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็เป็นได้ ซึ่งไม่ใช่แค่นั้นนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะคุณเบเซตเนี่ยเขาก็ยังกล่าวอีกว่านะครับตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังดำเนินการนะเลือกผู้ที่จะเข้ามาแทนตำแหน่งนะครับประธานเฟดของโจโรมพาเวลนะครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าเขามีการเลือกใครเข้ามาเนาะเพื่อที่จะมาแทนตำแหน่งของคุณลุงโจโรมนะครับอาก็ถือว่าเดือนนี้นะครับมีอะไรที่ทำให้เราต้องติดตามอยู่มากพอสมควรเลยนะ แล้วเรามาดูกันครับว่าข่าวเนี่ยมันจะออกมาเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวที่ทำให้ตลาดแดงกันแน่ ทีนี้เรามาดูที่นักวิเคราะห์กันบ้างนะครับตอนนี้เขาบอกว่ามันจ่อพุ่งหรือเปล่านะหรือว่าแค่พักฐานสำหรับเจ้าตัว Bitcoin เนาะเพราะว่านะครับมันก็ใกล้ที่จะเกิดเจ้าตัว Golden Cross ใน เอ็ม วี อาร์ วี นะครับแต่ว่าพวกแรงซื้ออะไรพวกนี้เม็ดเงินยังไม่ได้หนุนเข้ามานะครับหรือว่ายังไม่ได้มีเข้ามาเลยนะทีนี้ครับคุณอาลีเนี่ยเขาก็เป็นนักวิเคราะห์ชื่อดังเราก็มักจะได้ยินชื่อเขาอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะเขาออกมาโพสต์นะครับถึงในส่วนของตัว Market Volume นะครับหรือเจ้าตัว เอ็ม วี อาร์ วี Ratio นะครับตัวนี้ก็คืออ่าตอนนี้มันใกล้ที่จะเกิด Golden Cross แล้วนะครับกับเส้นตัว เอส เอ็ม เอ สามสิบ วันนะครับหรือว่า สามสิบ Day นั่นเองครับซึ่งก็ถูกมองเป็นสัญญาณนะครับว่าสัญญาณบวกนะนำไปสู่นะครับการเริ่มต้นของการพุ่งขึ้นระลอกใหม่แต่ดูเหมือนว่านะครับถึงแม้ว่าสัญญาณมันใกล้เข้ามาแบบนั้นนะแต่ก็ยังไม่ได้เห็นเม็ดเงินอะไรที่มันจะเข้ามาทำให้เกิดการกระตุ้นของ แท่งเทียนสีเขียวเลยเรื่องนี้นะครับมันอาจจะมาจากว่าถ้าเกิดว่าเราดูตัวนี้เทียบกับในส่วนตัว Fear and Greed เนาะคือระดับความกลัวและความโลภเราจะได้เห็นเลยครับว่าเจ้ามือนะครับก็กำลังนะครับถอยร่นมาเพื่อมองดูภาพรวมของตลาดเนาะก่อนที่นะครับจะมีการตัดสินใจแล้วก็ดูสภาพอารมณ์ของตลาดว่ามันจะไปทางไหนก็ไม่แปลกครับคือบางทีก็อาจจะรอดูว่าเอ๊ะเจ้าตัว Golden Cross เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าใกล้จะเกิดจริงๆแบบจริงๆจริงๆเลยเนี่ยเขาถึงจะกระโดดเข้ามาแล้วเลือกเส้นทางว่ามันจะไปทางไหนเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่อยากที่จะเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าถูกไหมครับก็มีกลยุทธ์ของตัวเองแล้วก็ดูเครื่องมือเหมือนกันแหละเพราะฉะนั้นนะครับเจ้าเครื่องมือตัวเดียวกันบางทีบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะช่วยเราด้วยแล้วก็มันก็อาจที่จะนะทำลายเราด้วยนะเนื่องจากว่าพอคนมันใช้เยอะบางทีอาจจะไม่ให้ทุกคนไปทางเดียวกันถูกไหมมีคอยสับขาหลอกไปตรงกันข้ามเลยอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะ ทีนี้นะครับเราก็มาดูนักวิเคราะห์นะครับเขาวิเคราะห์ถึงสัญญาณเตือนกันบ้างว่า เอ เค Bitcoin มันอาจที่จะไม่ได้สวยหรูนะครับไปตามที่เราหวังหรือว่าข่าวที่ออกมาก็ได้เพราะว่าล่าสุดเนี่ย Glassnode นะครับก็ออกมาเตือนครับถ้า Bitcoin มันหลุด เก้าหมื่นสามพัน เนี่ยอาจจะเกิดแรงเทขายระลอกครั้งใหญ่เลยนะอันนี้ก็คือว่านะครับถ้าเกิดว่ามันหลุดมาตรงนี้แน่นอนครับหลายๆคนก็คงจะตั้งเป้าไว้จุดนี้อยู่แล้วถูกไหมครับคือจุดแนวที่มันสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดหลุดจุดนี้ไปก็น่าจะมีเม็ดเงินมหาศาลอยู่นะที่รอจะเทขายออกเพราะว่าทุกคนก็พร้อมที่จะหลุดออกไปจากจุดนี้ไม่อยากที่จะดอยถูกไหมครับทีนี้ในส่วนของตัวแพลตฟอร์มในส่วนตัว Glassnode ที่เป็นที่เราเอาไว้วิเคราะห์เจ้าตัว Bitcoin หรือว่าที่ตัวอื่นเองครับเขาก็ยังบอกถึงความแข็งแกร่งนะครับของ Bitcoin นะครับแต่ว่าในช่วงของที่ Bitcoin มันอยู่ที่ เก้า เก้าหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งแสน เนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้ได้ครับก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรนะแต่ถ้าถ้าเกิดมันหลุดลงมาจาก เก้าหมื่นสามพัน เนี่ยอาจที่จะต้องมานั่งคิดแล้วนะเพราะว่าช่วงราคาตรงนี้ถือว่าเป็นโซนสำคัญนะครับเชิงโครงสร้างที่แบบมันทำหน้าที่เป็นแนวรับของตลาด Bitcoin เนี่ยแบบแข็งแกร่งเลยนะครับถ้าหลุดตรงนี้ไปได้โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยแล้วก็เป็นนะครับจุดที่ให้ Bitcoin กระโดดทำกระทิงถัดไปด้วยนะครับอันนี้ถือว่านะเป็นคำเตือนที่เขาออกมาเนาะเพราะว่าจุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆคงจะได้เห็นนะครับในส่วนตัวหน้าจอนะว่ามันมีความเข้มข้นขนาดไหนเนาะขยายขึ้นมาครับอ่ะอันนี้คือจุดนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันเอาอยู่นะครับก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากแต่ถ้าเกิดว่าเอาไม่อยู่นะครับเพื่อนๆคงสังเกตเห็นนะครับว่ามันแบบเข้มขนาดไหนเนาะจุดนี้เนาะที่มันแบบปักเลยนะครับถ้ามันหลุดลงมาด้านล่างได้เนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะครับลงมาข้างล่างนี่คือน่าจะมีแรงเทขายแบบยับแน่ๆนะครับ อ่ะแต่ก็อาจจะเป็นข่าวดีของคนที่รอเก็บก็ได้ถูกไหมเพราะบางทีเนี่ยถือว่านะครับเขารอราคานี้มานานนะสำหรับบางคนที่บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่หลุด เก้าหมื่น เนี่ยเขาก็จะไม่ซื้อถูกไหมครับอ่ะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับบางคนบางกลุ่มเนาะแต่สำหรับใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ยก็อยากที่จะให้มันขึ้นไปต่ออ่ะก็เข้าใจได้นะครับเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ